เอาไว้ขุดพื้นนะ
เดี๋ยวมาจุดไฟยังไงวะลืม
ต้องใช้โคโคอะไรนั่นแหละ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เหมือนมีตัวมาเปล่าวะ
ใช่อ๋อไม่กิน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 อาหารเฉย
อ๋อโอเคกินกินเสียงดังงั้นเราเนี่ย <laughs> ตกใจเลยอ่ะ อ่า อีกนานไหมกว่ามันจะสว่างเช้าหรือสักพัก
ๆเออ สักพักสักพักแต่เราจะเห็นเองเพราะว่าเรา
ได้
เอ้ยเตาไฟอยู่ไหนอะเมื่อกี้
เฮ้ย เรามีของเยอะอยู่นะเตาไฟเหรอต้องเป็นอะไรบ้าง
นี่ไง สามเตาอยู่นี่ไง
ไม่ไม่เออเตาที่จุดจุดไฟอะ ที่อยู่ข้างหน้าบ้านอะ
Yellow Dry ไม่ใช่ เตานั้น ไม่ได้เก็บมาเปล่าวะ
อุ้ย
ไม่มีอ่ะ
ผิด
เออ
เอาเนื้อมาย่างได้นะตรงนี้
เฮ้ยโหสนเลยกูอะ ไหนดูดิ
มันของเรามันครบป่ะมันย่างได้ป่ะ
เนี่ยเรามีอยู่หนึ่งสองสามไหนย่างไหนวะ โยน
ตั้งกล่องเพิ่มหน่อยสิ
เอ้าเดี๋ยวนะ
อันนี้อาหาร
มันเอาไปย่างยังไงอ่ะ
อาหารอยู่ในกล่อง
มันเฟี้ยงไปเหรอ
ต้องใส่กดคลิกขวาใส่เตา
เอ้า เอ้า ไม่ได้อะครับมันกลายเป็นแบบ ไหนอะลองลอง
เอ่อถืออะไรอยู่ต้องถือเนื้อนะบางอย่างมันก็ย่างไม่ได้มั้ง
อันนี้ไม่ใช่เนื้อแน่เลยวะว่า โอ้ย
จำไม่ได้เลยเว้ย
กูว่าไม่ใช่เนื้อแล้วล่ะอันเนี้ย โอ้หัวมันจะติดพื้นนี่เอง
อิ่มท้องกันยังเอ่ย
ก็ดีอยู่นะ
โอเค
เดี๋ยวอุ้ย
นี่ไง
อยู่โอเค
นี่ไงเนื้อตูดเอ้ยผิดอันนะครับ ผมจะย่างเนื้อนะครับผม เดี๋ยวย่างเนื้อ
โอ้ยอย่าปลูกต้นไม้ไว้ในบ้าน
นี่ย่างเนื้อเดี๋ยวย่างเนื้อสามหนุ่มสามมุมนะครับเราจะมาย่างเนื้อกันปึ๊บ อ้าว ทำไมมันไม่ได้ล่ะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ทำไมเคลี้ยงเนื้อมันไปไม่ได้เนาะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอ่อมีไม้กันไหมเอาไม้เอาไม้มาเผาหน่อยสิ
ไม่
ไม้ได้ได้ได้มีเยอะอยู่
มันได้แล้วนะกูได้ไอติมมันแล้วเนี่ย
มันบ้านมันแคบนิดนึงปึ๊บ อืมได้ไหมแบบนี้เผาได้ปะถูกปะ ถูกปะวะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม้ อันนี้ดิน
<laughs> โอเครู้เรื่อง ชัดมาก
โอ้ยอันนี้ไม้อ๋ออันนี้ไม้อันนี้ไม้แต่ว่า
นะฮะ
ต้องเอาเข้าเตาต้องกดคลิกขวาที่เตา
ต้องกดคลิกขวาที่เตา
ใช
กดไห่นว่าคลิกขวาที่เตานะ เอ่ออ๋อคลิกขวาที่เตาขึ้นมันจะขึ้นเมนูข้างบนขึ้นมาอีกใช่ปะ
มันจะขึ้นเฟอร์แนน
อ๋อเมื่อกี้
ไปใกล้
เมื่อกี้กูก็ทำถูกแล้วนี่หว่าที่กูจะย่างเนื้อน่ะแต่กูไม่รู้ว่า
แต่ของมันไม่ครบอ่ะมันขาด มันขาดบางอย่าง
อ๋อโอเคถ้างั้นก็ก็ย่างเนื้อนี้ได้เหรอ
ๆแท็บดอ
คลิกขวาที่เตา เอาเนื้อไปดิ บีฟ
Black of Coal
ก่อนนั้น เอาไม่ได้ว่ะ อ้าวไฟดับว่ะ โอเคไม่เป็นไร
มีคนมาปะเนี่ย
มีเอ้ยเกือบเช้า
ไม่ไม่อันนี้
อันนี้ผีเหรอ
อันนี้ทำแผ่นเหยียบ <laughs> เปล่าเปล่าเปล่า ทำแผ่นเหยียบไปเฉย
แผ่นเหยียบด้วยเหรอเพื่อเพื่ออะไรฮะ
เอาเหยียบแล้วเปิดเอง
โอ้โหนี่คุณมันคุณมัน
ใช่
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ปล่อยคอมกับเครื่องวิ่งกันมั่วเลย
เข้าเข้ามาบ้านเข้าบ้านก่อนมันมืดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนโดน
เฮ้ยโดโดขอขอขอออกนิดนึงเดี๋ยวอยากอยากอยากโดนออกอ้าวตีเฉยเลยเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอย้ายประตูหน่อย
ได้ได้ได้สวยสวย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ผิด
น้องบอกพี่โดม happy สุด พี่โดพี่โดจะหลับแล้วพี่แชมป์กลาง
<laughs> อ่า
<laughs> พี่มีคนนำทางแล้ว
มา โอเค
แล้วสวย
ขาเข้ามาขาเข้ามาต้องกดคลิกขวานะขาออกเราเดินทะลุไปได้เลย
เออไหนลองดูดิเดี๋ยวโดเดินเดินออกไปเราเดินออกด้วย
ๆเอาเฮ้ยสัตว์เลี้ยงเราหายหมดเลย
เข้าเข้าเดินคลิกขวา
ไม่มันไปหลบเปล่า
อ๋อสวย เออ ไหนครับไม่มีเลยดวงจันทร์กำลังจะขึ้น
ทำไมมันมันนานจังวะ
นานจังเลยเดี๋ยวปักไฟไว้หน้าบ้านหน่อยไหมโด เอาไว้ให้แบบเท่ๆอ่ะ อุ๊ย นี่ไงมันจะได้แบบดูดี
เยี่ยม
เนี่ยมันดูแบบมันดูเท่อะมันใช่อ่ะ
ไม่ใช่เออ
คือแบบ ไม่ใช่เลยหรอกไอ้ที่พอตายแล้วกูหาไม่เจอ เอาดินลงมา ปึ๊บ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสร้างไปข้างบนนู้นนะจะขึ้นไปปักข้างบนนู้น ดินจ๋ามานี่หน่อย
อันนี้ปักไว้ ปักไว้กันซอมบี้
ดินมานี่หน่อย
โอเค
ปึ๊บ เอา ไม่เฟี้ยงแล้วพ่อ
เนี่ยบ้านใหม่เราสวยกว่าที่เดิมเยอะเลยว่ะ
เออสร้างแป๊บเดียวอ่ะ
เป็นระบบมันเป็นระบบ
เริ่มแบบเริ่มแบบ เริ่มแบบอยู่ได้อะ
เออ
มันเป็นระบบ เอ่อต้องการไอ้นี่เยอะเลยไม้เยอะ
ไม้เยอะๆใช่ไหมได้ดิ
ๆครับครับขวานครับขวานแล้วก็ไปอ่ะเดี๋ยวครับให้ก็ได้เพื่อน ขวานจะอยู่ในกล่องนะครับ
ขวานมีแล้วขวานมีแล้ว
อ่าใครมีแล้วก็มีแต่ถ้ายังไม่มีมาเอาเลย
ได้ดิ
นี่ขวานอยู่ในกล่อง
กูไม่ควรกูไม่ควรทำหน้าบ้านให้มันเละอ่ะเดี๋ยวกูตัดก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรวะแมงมุมอือหือ
เข้าบ้านไม่ต้องออกไป กลางคืนไม่ต้องออกไป
กูเข้าไปแล้ว โอ้ย เอ๊ะ
มันไม่มีอะไรทำอ่ะ
โอ้โหมันมา <laughs> เราขุดขุดดินลงไปปะล่ะขุดไปหานี่ปะล่ะโด
เอ้ยสว่างแล้วเนี่ยสว่างแล้วเนี่ย
เออไป
เดี๋ยวไม่เราเตรียมงานก็ได้เราต้องใจเย็นๆโด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นนะ
เราต้องใจเย็น
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
กูขวานสามอันเลยงั้นนะ
ชนะแล้วชนะแล้ว
ขวานมาอีกอันหนึ่งมา
ๆชุดเกราะเราก็ยังไม่มี
เราไม่มีชุดเกราะด้วยเหรอเนี่ยโหได้เลย
อยู่เราไปบวก ใช่
ไปข้างๆบ้านมีเหมืองเอ้ยมีหลุมลงเหมืองได้
เรา ออกไปลุยกันเลยป่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจาะให้มันไปทะลุข้างนอกตรงนั้นได้
พื้นอันนี้ใครทำพื้นไม้ไว้เนี่ย
ถ้าสว่างแล้วโอเคสว่างแล้วเอ่อ
โอเคสว่าง
บอยบอยถางหญ้าเหมือนเดิมแล้วก็แล้วก็โดหาไม้มาให้หน่อย
ตัดหญ้า
อืม
ไม้เยอะๆนะ
ถางหญ้าครับ
ใช่ เดี๋ยวทำก่อน
แกะมันขึ้นขึ้นทางต่างระดับเป็นปะ
ได้ได้ขึ้นได้
อืม ไม่งั้นถ้ามันลงไปมันก็หนีเราไปได้อยู่ดี
มันไม่เรียบอ่ะกูตัดแรงไปหน่อยหนึ่งเดียว กูต้องปลูกปลูกดินกลับมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนื้อซอมบี้แม่งทิ้งเลยดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดอ
มาได้อยู่ โอเค
มันต้องทำอะไรต่อเนี่ยหลังจากเนี้ย
ก็พยายามฟาร์มเกาะฟาร์มอะไรมาแล้วก็
สมมุติว่ามัน
ฟาร์มเกาะฟาร์มอะไรแล้วขุดขุดหาแร่ส่วนใหญ่แล้วก็สร้างประตูมิติแล้วก็ไปบวก
อืม
ดูมิติ
กับชาวบ้านเขา
มิติเลยเหรอวะ
กับชาวบ้านหมายถึงคนอื่นเหรอ
อะไรนะ
หมายถึงคนอื่นเหรอ
creeper อยู่ตรงนี้ คนอื่นคือยังไงนะ
ไปบวกกับชาวบ้านเขาอะ
เอ่อบวกกับไม่ใช่ชาวบ้านแบบนั้นเอ่อบวกกับ เอ็น พี ซี เอ่อบวกกับ monster monster เออ ขอไม้ขอไม้เยอะ
เออ
เออหญ้าโล่งเตียนอยู่นะเอาไหมอีกไหม เอ้ยเอาอีกไหมให้โล่งให้หมดเลยเนาะ หมดแค่ไหนวะแชมป์
ๆโอเคได้แล้ว
โล่งแล้วนะ เอาแค่โล่งแค่พื้นที่นี้เนาะเดี๋ยวช่วยตัดหญ้าเอ้ยตัดไม้
น่าจะ ได้ได้ ตัดตัดไม้มาเลยเยอะ
ได้ น่าจะดีอยู่นะ โอ้สวยว่ะหญ้าไอ้โคตรสวยเลยพื้นที่ดินเรา
ๆโอ้ย
เอ้ยแกะมาแกะมา
อ๋อนี่ตีตีให้มันเตียนเลยใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวเคลียร์นิดนึงก็พอพอดีตรงนี้มันเป็นหลุม
โอเค โอเคได้งั้นเดี๋ยวไปตัดไม้เลยแล้วกัน เรามาตัดไม้กันตอกแตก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 